สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับมุมสบายสไตล์เรา podcast อีกครั้งครับ สวัสดีครับพี่มานี ผมเพิ่งไปอ่านเรื่อง Hyperloop มาครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่าล้ำมาก เป็นแนวคิดการเดินทางแห่งอนาคตที่เร็วสุดๆ ฟังแล้วตื่นเต้นมากเลยครับ แต่พอหาข้อมูลต่อ อ้าวทำไมตอนนี้มันถึงไปไม่รอดล่ะครับพี่ ดูดีขนาดนี้เลยนะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะน้องมานะ นั่นสิคะน้องมานะ ฟังดูแล้วเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจจริง ๆ ใช่ไหมล่ะคะ พี่เข้าใจเลยว่าทำไมน้องมานะถึงสงสัย เพราะแนวคิดของ Hyperloop เนี่ยมันว้าวมากเลยนะ Hyperloop เนี่ยถูกนำเสนอโดยคุณอีลอน มัสก์ในปีคศ สองพันสิบสาม ค่ะน้องมานะ เขาเรียกว่าเป็นยานพาหนะแห่งอนาคต ที่จะมีความเร็วสูงถึง พันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
โอ้โห พันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าเครื่องบินบางลำอีกนะครับพี่ และมันทำงานยังไงครับถึงได้เร็วขนาดนั้น
หลักการทำงานของมันก็คือ มันจะเคลื่อนที่อยู่ในอุโมงค์ที่เกือบจะเป็นสุญญากาศ แล้วก็ใช้แรงขับเคลื่อนด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ มีแคปซูล หรือยานพาหนะเล็กๆ วิ่งอยู่ข้างในท่อใหญ่ ๆ ที่แทบไม่มีอากาศเลยอะค่ะ เป้าหมายหลักเลยก็คือ การลดแรงต้านทานอากาศ แล้วก็แรงเสียดทานให้น้อยที่สุด เพื่อที่มันจะได้ทำความเร็วได้สูงสุดไงคะ นาซาเองก็เคยอธิบายถึงหลักการพื้นฐานว่ามันเน้นเรื่องแรงขับที่เกิดจากการไหลผ่านหัวฉีด การลดแรงต้านของยาน และแรงต้านที่เกิดจากระบบแม่เหล็กที่ทำให้ลอยตัวได้ด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูฉลาดมากๆเลยนะครับพี่ ลดแรงต้านอะไรพวกนี้ แล้วมันมีข้อดีอะไรอีกบ้างครับพี่ นอกจากความเร็วที่แบบทะลุโลกไปเลย
ข้อดีที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือเรื่องความเร็วในการเดินทางนี่แหละค่ะน้องมานะ อย่างที่น้องมานะบอกเลย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ การเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ที่ปกติใช้เวลาหลายชั่วโมง อาจจะเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบ นาทีเท่านั้นเองนะ คิดดูสิว่ามันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตคนไปขนาดไหน จะช่วยประหยัดเวลาเดินทางไปได้มหาศาลเลยค่ะ แล้วก็อาจจะช่วยในเรื่องของการขนส่งสินค้าได้เร็วขึ้นด้วยนะ
ใช่เลยครับพี่ ผมอ่านแล้วก็จินตนาการไปเลยว่า ถ้ามีในไทยจะนั่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แค่ ห้าสิบ นาทีเองอะมันสุดยอดมาก แล้วมีที่ไหนเขาเริ่มลงมือทำแล้วบ้างครับพี่ หรือว่ามันเป็นแค่แนวคิด
มีสิคะน้องมานะ ไม่ได้เป็นแค่แนวคิดลอยๆ อย่างเดียวหรอกค่ะ หลายบริษัทเขาก็เอาแนวคิดนี้ไปพัฒนาต่ออย่างจริงจังเลยนะคะ อย่างเช่น The Boring Company ของ Elon Musk เองเนี่ย เขาก็มีโปรเจกต์ที่กำลังก่อสร้างอยู่แล้วด้วยนะ อย่างเช่น แอล วี ซี ซี Loop Resorts World Connector แล้วก็ Vegas Loop ที่อเมริกาค่ะ ถึงแม้พวกนี้จะเน้นการเดินทางระยะสั้นๆ ในอุโมงค์ แต่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์นี้นะ
โอ้โห
คือมีการสร้างจริง ๆ แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่าง Virgin Hyperloop เนี่ย เขาก็เคยเลือก West Virginia เป็นที่ตั้งศูนย์รับรอง Hyperloop Certification Center เลยนะคะ แต่ก็น่าเสียดายที่บริษัทเนี่ยเขาได้ลดขนาดการดำเนินงานลงไปเยอะมากแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็มี Hyperloop ที ที ที่เคยเคลมว่าเป็นระบบ Hyperloop ขนาดเต็มระบบแรกของโลกด้วยนะ ในอินเดียเอง รัฐมหาราชทระก็เคยอนุมัติโครงการไฮเปอร์ลูปมูลค่า หมื่น ล้านดอลลาร์ เพื่อเชื่อมมุมไบกับปูเน่เลยนะน้องมานะ แสดงว่าทั่วโลกก็ให้ความสนใจกันเยอะเลยค่ะ
ฟังดูแล้วก็มีหลายที่พยายามอยู่นะครับ แล้วทำไมมันถึงไปไม่รอดครับพี่ ทั้งๆที่ดูมีคนพยายามขนาดนี้
นั่นแหละค่ะน้องมานะ คือฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันก็มีอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ ที่ไฮเปอร์ลูปไปไม่รอดเนี่ย มันมีหลายปัจจัยมากๆเลยค่ะน้องมานะ หลักๆเลยก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่วค่ะ คือตอนแรกอีลอน มัสก์เขาก็ประเมินไว้ไม่แพงมากหรอกนะคะ แต่พอ Virgin Hyperloop One ที่เป็นหนึ่งในบริษัทหลักเอาไปพัฒนาจริงจังเนี่ย แค่ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ประเมินค่าใช้จ่ายถึง เก้า ถึง สิบสาม พันล้านดอลลาร์เลยนะน้องมานะ หรือประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันหกร้อย ล้านบาทต่อ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเลยนะ
โอ้โห แพงกว่าที่ประเมินไว้เยอะเลยนะครับพี่ ประมาณ สิบ เท่าเลยทีเดียว ผมว่าแค่นี้ก็หนักแล้วนะ
ใช่เลยค่ะ แค่ค่าใช้จ่ายก็เป็นอุปสรรคใหญ่แล้วค่ะน้องมานะ นอกจากนี้ยังมีปัญหาทางวิศวกรรมและความปลอดภัยอีกเพียบเลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องการบีบอัดอย่างฉับพลันเนี่ย ถ้าท่อสุญญากาศมันรั่วแม้แต่นิดเดียว อากาศภายนอกก็จะพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วเหนือเสียงเลยนะน้องมานะทำลายทุกสิ่งภายในท่อเลย ซึ่งอันตรายมากๆ แล้วการจะสร้างท่อให้แข็งแรงพอที่จะทนแรงดันมหาศาลขนาดนี้ได้ มันก็แพงขึ้นไปอีกค่ะ
แค่คิดก็เสียวแล้วครับพี่ แล้วเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสารล่ะครับ ผมอ่านเจอว่ามีเรื่องแรง G ด้วยนี่ครับ
ถูกต้องเลยค่ะน้องมานะ มีข้อกังวลเรื่องแรงจีที่คนทั่วไปอย่างเด็ก คนแก่ คนท้อง หรือแม้แต่คนป่วยจะทนได้ไหม ถ้าต้องเดินทางด้วยความเร็วขนาดนั้น แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือมีคนป่วยฉุกเฉินข้างในแคปซูลที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ เราจะช่วยยังไง จะเอาคนออกมาได้ทันท่วงทีไหม พวกนี้เป็นคำถามใหญ่ ๆ ที่ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนและปลอดภัยพอค่ะ
อืม ฟังดูแล้วปัญหาไม่ได้มีแค่มิติเดียวเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะน้องมานะ นอกจากนี้มันยังมีเรื่องของความไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจและประโยชน์ใช้สอยที่จำกัดด้วยค่ะ บางคนก็มองว่าไฮเปอร์ลูปมันเป็นแค่ของสะดวกสบายสำหรับคนรวย ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรให้คนส่วนใหญ่เลย แถมยังมีความเห็นอีกว่า ถ้าจะสร้างจริง ๆ ควรสร้างใต้ดินด้วยเนาะน้องมานะ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย แต่การสร้างใต้ดินมันก็แพงขึ้นไปอีก แล้วบางพื้นที่อย่างในฟอร์ตลอเดอร์เดลที่ระดับน้ำใต้ดินตื้นมาก
การจะสร้างอุโมงค์ใต้ดินมันก็เป็นเรื่องยากและอาจจะโง่ด้วยซ้ำในทางวิศวกรรมค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนมันมีปัญหาตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานเลยนะครับเนี่ย แล้วอีลอน มัสก์ที่คิดค้นแนวคิดนี้ขึ้นมาล่ะครับพี่ เขามีส่วนยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
โอ้โห เรื่องอีลอน มัสก์เนี่ยก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะน้องมานะ คือหลายคนมองว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจฟิสิกส์พื้นฐานเท่าที่ควร โดยเฉพาะในเรื่อง Hyperloop เนี่ย ถ้าใครรู้เรื่องฟิสิกส์บ้างก็จะรู้ว่ามันค่อนข้างโง่และอันตรายมากเลยค่ะ บางคนถึงกับบอกว่าความรู้เรื่องวิศวกรรมของเขามาจากการ์ตูนเจ็ตสันด้วยซ้ำไป
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่ ฟังดูโหดจังเลยฮะ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะน้องมานะ คือมีคนมองว่าเขาเนี่ยให้คำสัญญาที่คนอื่นต้องทำให้สำเร็จ แล้วก็เอาเครดิตงานที่คนอื่นทำทั้งหมดไป เหมือนพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองเป็นโทนี่สตาร์ค
อ๋อ เข้าใจเลยครับพี่ เพราะผมเองก็ไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆอยู่แล้วด้วย ถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนก็ไม่ค่อยปักใจเชื่อครับ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธสักทีเดียวครับ ก็รอดูไปก่อน
นั่นแหละค่ะน้องมานะ เหมือนเขาพยายามโปรโมทไอเดียที่ดูดี แต่ในทางปฏิบัติมันยังห่างไกลจากความเป็นจริงมากๆเลยค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย Hyperloop One ที่เป็นบริษัทเรือธงในการพัฒนานี้ก็ปิดตำนานไปเรียบร้อยแล้วค่ะน้องมานะ มีการขายสินทรัพย์และเลิกจ้างพนักงานไปหมดเลย เพราะล้มเหลวในการชนะสัญญาก่อสร้างทำให้หลายคนสรุปว่า Hyperloop ก็ยังคงเป็นแค่ความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงนั่นแหละค่ะน้องมานะ
อืม พอฟังแล้วก็เข้าใจเลยครับพี่ว่าทำไมมันถึงไปไม่รอดในตอนนี้ ทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย ปัญหาทางวิศวกรรม แล้วก็ข้อจำกัดต่างๆ นานา แต่ผมอดคิดไม่ได้เลยครับพี่ ว่าบางทีเทคโนโลยีนี้มันอาจจะมาเร็วเกินไปสำหรับยุคนี้หรือเปล่า คือบางทีในอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เป็นไปได้ไหมที่ไฮเปอร์ลูปอาจกลับมาเป็นจริงได้ในอีกหลายสิบปีข้างหน้า
พี่ก็คิดเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้มากๆเลยนะ เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างในโลกนี้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะน้องมานะ ที่ตอนแรกมันอาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ หรือมีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมด แต่พอเวลาผ่านไป มีการพัฒนาองค์ความรู้ วัสดุใหม่ ๆ หรือนวัตกรรมที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาเดิม ๆ ที่เคยมี อย่างพวกแบตเตอรี่ที่ดีขึ้น ระบบควบคุมที่แม่นยำขึ้น หรือวิธีการก่อสร้างที่ถูกลงในอนาคต อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ ใครจะรู้ว่าในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า Hyperloop อาจจะถูกปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่ พร้อมกับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์และแก้ปัญหาเดิมๆ ได้ทั้งหมดก็ได้นะคะ
เจ๋งไปเลยครับพี่ ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะผมว่าแนวคิดมันดีมากๆเลย แค่ยังไม่เจอทางออกที่เหมาะสมกับปัจจุบันเท่านั้นเอง
ใช่แล้วค่ะน้องมันนะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะเรื่องของ Hyperloop ที่เหมือนจะดีมาก แต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทายที่ยังแก้ไขไม่ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งหลาย ๆ โปรเจกต์ที่พยายามทำอยู่ทั่วโลกก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนในอนาคตอยู่เยอะเลยค่ะน้องมานะ
วันนี้ได้ความรู้เรื่องไฮเปอร์ลูปเยอะเลยครับพี่ ขอบคุณพี่มณีมากๆนะครับ
ด้วยความยินดีเลยค่ะน้องมานะ พี่ก็สนุกที่ได้คุยเรื่องนี้เหมือนกัน หวังว่าคุณผู้ฟังก็คงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากรายการของเราในวันนี้นะคะ
สำหรับวันนี้ผมและพี่มานีต้องขอลาไปก่อน หากคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอะไรก็แสดงความเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ โปรดใช้คำสุภาพและรักษากฎของชุมชนด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย